พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลครับทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธครับผมวันนี้นะครับมาให้ความรู้ตาม กฎหมายนะครับผมที่ ให้ความรู้ไปนะครับผมวันนี้นะครับตามมาตรา189นะครับผมตามกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับผม คดีมโนสาเร่นะครับคือคดีที่มีคำขอให้ปลดเปลื้องนะครับผมความทุกข์นะครับผม อันอาจคำนวณเป็นเงินได้ไม่เกิน 300,000 บาทหรือไม่เกินจำนวนเงินที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกานะครับผม อนุ2นะครับ ฟ้องขับไล่บุคคลใดๆออกจากอสังหาริมทรัพย์อันมีค่าเช่าหรืออาจให้เช่าได้ในขณะยื่นฟ้องไม่เกินเดือนละ 30,000 บาทนะครับผมหรือกำหนดที่ไม่ เกินในพระราชกฤษฎีกานะครับผม ตามมาตรานะครับผม190นะครับผม แห่ง กฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับ จำนวนทุนทรัพย์หรือราคาพิพาทกันในคดีนั้นให้คำนวณจากทุนทรัพย์หรือราคาให้ตาม คำเรียกร้องของโจทก์ส่วนดอกผลอันมิอาจคำนึงถึงกำหนดเวลายื่นฟ้องหรือค่าธรรมเนียมซึ่งอาจเป็นอุปกรณ์รวมถึงคำ เรียกร้องนะครับ ห้ามมิให้คำนวณรวมด้วยนะครับผมอนุ2นะครับกรณีเกิดความสงสัยหรือมีข้อโต้แย้งจำนวนทุนทรัพย์ราคานั้นให้ศาล กะประมาณตามที่อยู่ในเวลาขณะยื่นฟ้องนะครับ อนุ3นะครับคดีอันเกี่ยวกับทรัพย์สินที่มีหลายข้อหานะครับ อันอาจมีทุนทรัพย์หรือราคาไม่เกิน 40,000 บาทหรือ ไม่เกินในพระราชกฤษฎีกานะคำนวณเป็นทุนทรัพย์หรือราคารวมเข้าด้วยกันแต่ละข้อหา จะเรียกร้องเอาแก่ จำเลยหลายคนครับ ถึงรวมกับความผิดของจำเลยหลายคนรวมเข้ากันแล้วนะครับจะไม่เป็นคดีมโนสาเร่ก็ตามนะครับให้ถือเอาจำนวนเงินที่เรียกเอากับจำเลยคนหนึ่งเป็นประมาณที่ถือเอาคดีนั้นเป็นคดีมโนสาเร่นะครับผม จาก กฎหมายทั้งสองมาตรานี้ครับผมอธิบายได้ว่านะครับผม คดีมโนสาเร่คือคดีที่ไม่มีข้อยุ่งยากนะครับผม ท่านนะครับผม ในกรณีที่ไม่เกิน 300,000 บาทหรือไม่เกินที่กำหนดในกฤษฎีกาพระราชกฤษฎีกานะครับท่านนำเรื่องไปฟ้องศาลแขวงครับซึ่งมีท่านผู้พิพากษาคนเดียวในการตัดสินนะครับผม คดีฟ้องขับไล่นะครับผมบุคคลออกจากอสังหาริมทรัพย์หรืออันมีค่าเช่านะครับ หรืออาจให้เช่าได้เดือนละไม่เกิน 30,000 บาทนะครับผมหรือไม่เกินในกำหนดกฤษฎีกานะครับผมต้องไป ตามจำนวนนี้เท่านั้นครับ จึงจะสามารถนะครับผม ฟ้องตามศาลแขวงได้นะครับผมศาลแขวงคือศาลที่ กำหนดในการพิจารณาคดีมโนสาเร่นะครับผมจำนวนเงินที่ยื่นฟ้องนะครับผม ต่อตามจำนวนไม่เกิน 300,000 บาทที่ให้ไปนะครับ กรณีนะครับผมตามมาตราที่นะครับผม190นะครับผมอนุ3นะครับผมคดีที่สงสัยว่า เกิน 40,000 บาทนะครับผม เกี่ยวหลายข้อหาราคาที่เกิน 40,000 บาทหรือกำเนินหรือเกินในกฤษฎีกานะครับผม หรือเมื่อรวมเข้ากันแล้วนะครับต้องไม่เกินนี้ครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีจำเลยหลายคนทำความผิดคือหลายทุนทรัพย์นะครับ ศาลท่านให้กะประมาณตามจำเลยคนแรกที่ทำให้เกิดความเสียหายนะครับผม จากที่ให้ข้อมูลมานี้นะครับผมท่านสามารถนะครับกำหนดประเด็นของคดีท่านว่าทุนทรัพย์ที่ท่านเสียหายท่านสามารถนำไปยื่นฟ้องต่อศาลในบ้างครับผมก็มีศาลแขวงกับศาลจังหวัดครับถ้าเกิน 300,000 บาทขึ้นไปนะครับผมท่านต้องฟ้องต่อศาลจังหวัดนะครับแต่สิ่งนี้ต้องอย่าลืมครับต้องไม่เกินนะครับผม ตามจำนวนเงินดังกล่าวนะครับแต่ถ้าเป็นจำนวนเงินนะครับผมที่ไม่อาจคำนวณเป็นเงินได้นะครับเกี่ยวกับการละเมิดการเรียกค่าเสียหายในอนาคตนะครับผมสิ่งเหล่านี้นะครับไม่สามารถรวมเข้าไปในทุนทรัพย์ได้ครับผมเพราะว่าเป็นสิ่งที่ท่านผู้พิพากษาท่านจะพิจารณาเองนะครับผมว่าจะให้ท่านเท่าไหร่ สุดท้ายนี้ผมทนายดวงรัตน์นะครับ ศรีนวลทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธขอกล่าวท่านว่าครับหากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมเรายากจนนะครับทางสภาทนายความของเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับ